ในเวลานี้ขอพี่น้องที่จะสงบใจลง นึกถึงความรักของพระเจ้า ให้พี่น้องนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตของเรา มีสิ่งใดที่เราได้ทำผิดกับพระเจ้า หรือมีสิ่งใดที่เราได้ทำบาปต่อพระเจ้า หรืออะไรก็ตามที่เราอาจจะเผลอทำตามแบบอย่างคนของในยุคนี้ ในเวลานี้เราจะขอพระเจ้าให้ชำระสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า เพื่อที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่มาจากพระเจ้า เราจะขอให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางชอบธรรมของพระองค์ ในเวลานี้เราขอพี่น้องที่จะหลับตาลงและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันในบทเพลงเครื่องบูชาที่หายใจ
ทูลวิงวอนทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจของข้าในวันนี้ เพราะเมื่อรู้ว่าข้ายอมเชื่อฟัง พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือของข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้นจากหัวใจจนทรงไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟัง โปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าข ถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ บูชาที่หายใจแด่พระองค์